นี่ครับพี่น้องตื่นแล้ว
สวัสดีค่ะ
พยการใช้เห็นยางไป
เขาคือพอพอ
ไปเฮาบัดนี้
พยการใช้เห็นยางไป
ไปแล้วเอื้อยครับ ขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะค่ะจ้า
มานอนเล่น
ให้เพิ่นบ่หลับเพิ่น
ปิดอยู่ครับ
ดีแหละ
เนี่ยพี่น้องย่างไปย่างมาบัดนี้เอื้อยเลาก็เลยเห็น เอื้อยเลาเลยเห็นอั่นว่าสิพากันไปไสว่าซั้นเลาเลยถาม ก็เลยอั่น ไอ้ได้ไปนอน
จริงจริง
เลาเปิดร้านเสริมสวยพี่น้องบัดนี้เพิ่น เจ้ เจ้เลาก็เลยมีอั่น ก็มีห้อง ห้องสองห้องว่าง เพิ่นก็เลย ให้นอนในห้องแอร์พี่น้อง เพิ่นเลยเอานำสี่ร้อย ก็ดีกว่าบ่มีหม้องนอนเดะล่ะนอนลำดวนเนาะ
จริง แอร์เย็นฉ่ำ
แอร์เย็นฉ่ำนอนสะดวกสบาย เราก็ไปตามคำสัญญาของเราที่เรานัดกันไว้ก็คือเราจะไป
เราก็เป็น กินตีน้อย
เอาก็บอกคอยแท้
กินตีน้อยตอน
จ้าพี
บอ่ หนูตื่นมาประมาณอันสิบสองโมงสิบสองโมงกว่าเลยแหละ
พี่ตื่นมาหยังก็ว่า
เย
โอ้ตื่นมาซักบ่ดีแห้งบ่ล่ะลูก
้ ครับว่าที่สู
แห้งบ่แห้งตากตัว
แม่ ยังบ่แห้งอยู่กับสิได้
เออ
เลยบอแต่การเห็นพวกพี่ๆเพิ่นลงสตอรี่เพิ่นเป็นตาแซ่บ
จวด เดี๋ยวก็จะลงสตอรี่อยู่ติ
แม่
แสดงว่ากะสิมีแต่ทีมงานเท่านั้นล่ะไปกิน ไปหันมากันนะทั้งสองกันนะ ไปพี่น้องหอบไปแล้ว ไม่ได้เกิดปีหอบ นะครับ หอบบลุงตุงนังแหละพี่น้องเพราะว่าเพิ่นมีแต่ห้องเป่าๆบ่มีหมอนมีผ้าผ้าห่มอีหยังให้เฮา
เพิ่นกำลังเพิ่นกำลังสิเฮ็ดอัน
นะครับแต่ว่าก็ดี
ห้อง
ก็ดีใจอยู่ดอกเพิ่นถามว่าพากันไปไสว่าซั่นพากันย่างดูเถอะว่าซั่น หาหม้องนอนครับว่าซั่น เพิ่นก็เลยอั่น หา หาห้องให้นอนแล้วเอ้ยจะเป็นดีหลายครับแม่นเพิ่นสิเอานำ อันสามร้อยสี่ร้อยก็
แม่เขา
ก็ก็ยังดีเดะครับ
ยังดีอยู่
บางหม้องเพิ่นบ่ให้ไปหลับไปนอนเดะ เป็นห้องเป็นเรือนเพิ่นนะครับ แต่ว่านี่ก็ถือว่าดี เพิ่นเอานำเท่าใดก็เป็นตาให้เพิ่นเนาะพี่น้อง เพราะเราบ่มีหม้องพักหม้องเซาบ่มีหม้องอยู่เนาะ หาหม้องหลับหม้องนอน
อ๋อสูงหัวบอกว่า
เราก็จะไปซุยกัน
ยัง ลงแล้ว
หาหม้องอยู่หม้องกิน
ลงแล้วลงแต่ร่างอัน อันนั้น
กินอิ่มอิ่มวันนี้ค่ำคืนสุดท้ายของการทัวร์กทมแล้วพี่น้องก็จะได้กลับอีสานบ้านเรา
บอ คือสิอิ่มคักอยู่ดอกเพราะว่า ยังบ่ได้กินข้าว
เออ ยังบ่ได้กินข้าว แบบ ห่างท้องไปเต็มที่เลยแม่นบ่ นี่แหละครับพี่น้อง
ผู้ใดเป็นสมาชิกสุดทั้งหมด
เอา
เดี๋ยวนึงเดี๋ยว
เอาหันมาดูบัดนะหันมาจะได้ถ่ายคนหลายๆนำนี่ สวยๆนี่
คือคือมาถือ
ไปไป นี่แหละพี่น้องพากันอยู่จั่งซี้แหละซุ่มแซว
จริงนะสวยแต่คนแต่คนโดนถามว่าไม่สวย
สวยค่ะ พากันซวยข้าวซวยน้ำไปนี่
กินแล้วค่ะ
ได้หยังกิน
ต้มมาม่าค่ะ
ต้มมาม่าโอ้ยเนาะ
ครูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เห็นเขาพากันลงอั่น story ตี๋น้อยตีหยังเขาก็ได้กินตี๋น้อยตี๋ใจแท้
ผมกินมาม่ามาก
ไปเราไปกินปะเรา
มาม่าไหม
ที่น่าดีใจผู้ใดไป
ฮะ
ยูใส่ค่ะ
โอ้ไม่มี
อยู่ใกล้ๆนี่แหมอยู่ตรงข้ามงานเรานี่
วะ
มีสองบาท
กินได้กินได้นะคะ
โอ
ล้างถ้วยก็จะกินแล้วล้างถ้วยก็จะ
้ยเนาะ เรากินแล้วเราล้างถ้วยให้เพิ่นได้บ่ฮึ
แม่นบ่ค่ะ แม่นหนูบ่มีเงินหนูขอล้างถ้วยซะ
เออ
กินแล้ววิ่งทะลุกระจกออกมาเลย
สู้สู้เด้อลูกเราสู้ไปนำกัน ให้อยู่ฮอดปิดวงไปนำกันให้เห็นหน้าเห็นตาทุกทุกคนเดะ เออ
เงินออกปั๊บออกเลย
สู้เราต้องสู้เรามันเลือดนักสู้อยู่แล้ว
สู้อยู่แล้ว
อือ อีหล่าบ่สำบายติคือติดอันนี้
แม่นค่ะ
กินข้าวกินยาไป
กินแล้วค่ะ
เออ กินยาบ่ไหวก็ลาพัก เดี๋ยวก็ได้กลับอีสานบ้านเราล่ะมื้อนี้ค่ำคืนสุดท้ายแล้ว ได้ไปจวด สิบสามเราก็มีนัดกัน จวดเพลงใหม่โชว์ใหม่ให้พี่น้องเราได้เบิ่งกัน
รอติดตามได้เลยค่ะ
รอติดตามเลยพี่น้องว่าสิเป็นโชว์หยังเพลงหยังนั่นนะครับ
หาเบิ่งได้เลยเด้อค่ะ
กับทีมงานนี่แหละ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เห็นว่าออกงานมานี่พอสิบงานเปลี่ยนเพลงใหม่แล้วเดะบ่แม่นธรรมดาเดะ จวดจ๊าดเพลงใหม่ให้พี่น้องเราได้ เบิ่งได้หยังกันแล้วอืม
เอาท่านในหอดอยู่บ่ค่ะครู
ฮะ
ท่านในหอด
สิบ ครูนับสิบสามงานพอดีสิบสี่งานแลงนี่ สิบสี่งาน
มื้อนี้หนูล่ะ
แม่นมื้อนี้สิบสี่ เออ สิบสามเราก็ชื่นใจแล้ว เงินออกแล้ว
แม่นค่ะกับ
เออ วันที่รอ
แม่หนูสู่ต่อ
วันที่ทุกคนรอคอย
ออกปุ่มนี้ปั๊บเลยค่ะ
เป็นกำลังใจให้ทุกๆคน
ออกปุ๊บปลดปั๊บ
อืม
สี่ปีเลยค่ะ
เออ แต่ว่าผู้ใดเบิกหลายก็สิเหลือน้อยแหน่จักหน่อย ธรรมดาล่ะ เออ เดี๋ยวสิกินเผื่อเด้อซั้นน่ะคันบ่พากันไป
ได้ค่ะ
สิกินเผื่อ
ห่อสามารถห่อได้บ่คะ
ฮะ
สามารถห่อได้บ่
พ่อมาให้นะคะ
นี่เด้ครูเตรียมกระเป๋าแล้วครูสิ
อ้อแม่นบ่คะ
เตรียมกระเป๋าแล้วนี่สิ สิเอามาให้ดอกสิ
บอติดต่อ
สิเอาลูกชิ้นมาให้ผู้ละลูกดอก
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยเป็นตาอิ่มเนี่ยคุณค่ะ
แม่นหยังไอ้ทีด ไอ้ทีดคือหยังคือซีบุยซีบายเท่นั่นน่ะ อาบน้ำไป อาบน้ำไปพี่
บอแค่
อ้าว
บอแอบแค่
เที่ยเดียวเลยแม่นบ่
บออ่ะ
หามองอาบได้
อย่าว่าเด้อสิไปอาบศรีสะเกษเที่ยเดียว
แม่
รวบรัดตัดตอนแต่เดี๋ยว
<laughs>
น้ำคลอง
เลย
เออ อ้าวไปแล้วไปแล้ว
บออ่ะ ถามคนอื่นเราอาบน้ำไปบ่บ่เบิ่งบ่ถามตัวเองได้ว่าอาบน้ำแล้วบ่มื้อเนี่ยอาบแล้วบ่
ฮะ ก็ยังว่าศรีสะเกษเที่ยเดียวเนาะ
หารถน้ำมา
รวบรัดตัดตอน
หารถน้ำมา
ไปแล้ว ไป
ติดต่อไปตามวันนี้ศูนย์อยู่ไสล่ะ
พูนพูน
เออ
มา
อยู่ไส เอาบอก
สิเดี๋ยวตูนลูกๆแต่ละคนก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่นบ่มี
ก็อยากอยู่แต่ว่าก็จักสิจั่งใด ผู้หนึ่งก็ยังผู้หนึ่ง
ยังเยอะเลยนะ
เอามาแล้วได้สู้ก็สู้นำกันระวังรถลูกยามออกมา ไปย่างไอ้ต่ออยู่ไสล่ะ
ตาก
เอาบอดี้ไปตากบ่แม่นแต่ว่าตากบ่แม่นตากสุดแล้วติ
ไปตอบไปตาก อยู่หัน มาตากชุดหยังเขาบ่ทันเอาลงเขาเอาลงแต่ถุงเนี่ย ลังเขาบ่ทันเอาลง
โอ้นี่แล้วตากอยู่หั่นเด้ พี่ช่วยหยังนั่น ตำบักหุ่งตำเองติรึซื้อ
เออ
โอ้เอาแซ่บๆสิไปหากินคือกัน
ฟ้าชุดสีเป็นประเภท
เห็นแล้วตาแซ่บนัว
ขาดแล้วบอก
อืมไป
บ่บ่ซื้อบ่สู่เกือบกูลอง
นอนตื่น นอนตื่นขึ้นเห็นแต่ในแชต
อยู่บ้าน
พี่ต่อสาวลำดวน เห็นแต่ในแชตว่า เอาให้พี่ต่อให้อั่นสาวลำดวนไปกินตีน้อยเด้อให้คนละห้าร้อยขอบพระคุณพี่สาว ขอบพระคุณพี่สาวเด้อพี่สาว เอฟ ซี จากภูเก
โอ้ย็
ต
ขอบคุณ เอฟซี
โอนเข้ามาแล้วพันห้าคู่ไก่ห้าร้อยอ่าน้องต่อห้าร้อยสาวลำดวนห้าร้อยพากันไปกินหมูอันไปกินอันตีน้อยแซ่บๆเด้อว่าซั่นเลาว่า
ขอบขอบคุณ เอฟซี
ไป
จากภูเก็ตนะคะ
ขอบพระคุณหลายๆครับที่ฮักที่แพงเด้อครับ
ขอบคุณค่ะป้า ป้าครับบอครับคือมี เอฟ ซี ไก่แท้อุ้ยดีใจ
เออ ปิดวงก็สิได้ไปเที่ยวหาเลาเนาะเฮา
โอ้ยจะไปอยู่บอ
สิไปเที่ยวหาเลาไปเล่นนำเลาแหล้ว
ที่ไม่ได้ลงการดำหน้าบอ
<laughs>
บอกเราลางานไปเลยไปเที่ยวเกาะสมุย
เออ
เออ อยากไปอยู่เดะเนาะภูเก็ตเคยได้ยินแต่ชื่อเคยใฝ่ฝันไว้ว่าอยากไปภูเก็ตต้องได้ไปสักครั้งหนึ่งล่ะ ฝากฝากแหน่เด้อเอื้อยเอ้ย
ฝากไปไหนเด้อ ปิดโบกเดือนไหนก็แม่
<laughs> เบิ่งแยงเอาพวกหนูแหน่เด้ออยากจะไปอยู่เดะ
ปิดโบกเดือนไหน ปิดโบกเดือนไหนแม่
ปิดวงก็ยังบ่ทันได้รู้เดือนน่าจะพู้นล่ะ กรกฎามั้ง
กรกฎาคมวันที่สามสิบ
ประมาณบ่ประมาณ
บอก
มันยังบ่ทันได้นี่ได้
บอก
เอาจั่งซั้นล่ะพี่น้องกำลังสิพากันไปกินตีน้อยกันนะครับพี่น้องมื้อแลงอย่าลืมใหม่กำลังใจทิ้งมาสน่อยพี่ต้นเพลงนะครับอยู่ที่เพชรเกษมนะคร
ไปนอนก่อน เต็มห้าสิบหัก
บแม่นห้าสิบหกเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวคลิปนี้ใกล้สิฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวจะพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ